ระวังระวังมันเบรกระวังมันเบรก ระวังมันเบรกระวังมันเบรกระวังมันเบรก ระวังมันเบรกระวังมันเบรก เฮ้ยจอดไส้เหี้ย ไอ้ควาย เฮ้ย จอดไส้สัตว์ ควาย อย่างเลยพี่โทรเลยพี่โทรเลย เฮ้ยพี่ก้าวพี่ก้าวแว่นแว่นพี่ก้าวเก็บแว่นก่อน พี่เอ้ยจอดเถอะ จอดเถอะ จอดเถอะ ไอ้ห่าเอ้ยจอดเถอะ จอดเถอะ ค่อยๆคุยกัน พี่จอดเถอะค่อยๆคุยกันพี่ ค่อยๆคุยกัน ค่อยๆคุยกัน โหยนะสุดยอด ปล่อยมันปล่อยมันอยากหนีปล่อยมัน โห โหยนะสุดยอดจริงๆผมผมยอมรับนะเลย สุดยอดเยี่ย เว้ย